สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องโบเมืองพุทธนะครับ โบเมืองพุทธทาง YouTube ช่อง YouTube โบเมืองพุทธ แล้วก็โบเมืองพุทธหลวงพ่อเงินพระเครื่องนะครับ แล้วก็ Facebook ครับ โบหลวงพ่อเงินบางคลานลันนภาลุกทับฟ้าครับ ไอ ดี ไลน์อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้แล้วครับ อันเก่าครับ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับ ช่องทางการติดต่อประมาณนี้ครับ มาดูพระกันครับ อี พี ที่แล้ว ที่สัญญาไว้ว่าถ้าใครได้รับชมอาจจะจำได้ครับ ที่จะนำพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆมาให้ดูเนื้อข้างในกันครับ เนื้อในของพระสมเด็จวัดระฆังเป็นยังไง หลายท่านอาจจะได้เห็นใน YouTube หรือได้เห็นในหนังสือประมาณนั้นนะครับ แต่เนื้อข้างในมันเป็นยังไงประมาณนั้น บังเอิญองค์นี้องค์พระของผมกระเทาะมาแต่เดิมๆนะครับ องค์พระกระเทาะออกมาเดิมๆเลยเห็นเนื้อข้างในครับ ข้างนอกเก่าไหมง่ายครับ แต่ข้างในจะเนื้อขาวครับ เนื้อพระจริงๆจะขาวครับนี่เดี๋ยวหาอุปกรณ์เสริมแป๊บหนึ่งครับ จะซูมให้ดูครับ นี่นี่ตรงนี้นะครับ นี่เนื้อตรงหน้าอกของ ของพระสมเด็จนะครับ ตรงหน้าอกเนื้อด้านในครับ ท่านดูรอบๆเป็นไงครับ ความเก่าคราบฝุ่นคราบละอองหรือคราบน้ำที่แห้งเกาะติดกับองค์พระครับ จะแห้งเป็นสีน้ำตาลดูซอกแขนแห้งจนเนื้อย่น ยุบย่นย่อเป็นรอยร้าวไปครับ ตรงท่อนแขนด้านซ้ายของหลวงพ่อนะครับนี่ตรงซอกรักแร้ด้านซ้ายนะครับนี่นะครับ ซอกรักแร้ด้านขวาครับ ดูใบใบหน้าของหลวงพ่อก่อนครับ หน้าพระพักตร์ของหลวงพ่อครับ ด้านหูจะติดลางๆครับ หูด้านซ้ายของหลวงพ่อครับ ติดลางๆ ติดชัดไม่ใช่นะครับ ติดชัดๆไม่ใช่หรอกครับ อันนั้นต้นท่านต้องพิจารณาให้ดีๆ จะคล้ายเม็ดพริกไทยนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อจะไม่ปรากฏ ดวงตาหรือจมูกปากจะไม่มีนะครับ ตรงนี้มันจะมีจมูกหน่อยนึงนะ เข้าข้างตัวเองหรือเปล่าครับ <laughs> อุปมาอุปไมยไปครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ นี่นี่หน่อยหนึ่งชัดหน่อยหนึ่ง เกรดจะเป็นเกรดคมๆครับเกรดทะลุซุ้มครับเกรดทะลุซุ้มพิมพ์เกรดทะลุซุ้มครับ นี่ครับ ถ้าพิมพ์ใหญ่พระประธานแบบของเสียดมก็จะมี เส้นอาสนะครับ ใต้ฐานไม่ใช่ใต้ฐานใต้ขาของหลวงพ่อครับ ใต้ขาของหลวงพ่อใต้ขานะเส้นอาสนะ องค์นี้เป็นพิมพ์ของเป็น พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม อ่าขุนศรีเป็นองค์ขุนศรีครับองค์ขุนศรีไม่ใช่องค์เสียดมนะครับ เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ขุนศรีครับพิมพ์ใหญ่ ขุนศรีที่เลือกชื่อในวงการพระพระเครื่องก็จะรู้จักกันครับ โอ้เนาะไม่ชัด แป๊บนึงครับ ดูด้านข้างครับด้านข้าง นี่ด้านหลังครับ ขาว เป็นไงครับเนื้อด้านหลัง ไฟจ้าไปครับเลยสะท้อนกับแสงพระ ไม่ชัดไฟจ้าเกินไปครับเป็นไงครับเนื้อด้านหลัง การแตกลานของ ความแห้งของเนื้อพื้นพระนะพื้นพื้นพระเนี่ย แล้วก็จะ ขึ้น สี เขียวแบบ ก้านดอกมะลินะครับ ตามพื้นที่แตกรากแล้วก็จะเห็นปรากฏ เม็ดมวลสารขาวๆขุ่นๆเหมือนกับช็อกโกแลตขาว ดูคล้ายๆเศษเม็ดข้าวสารตามบ้านนอกประมาณนั้นนะครับ ขาวๆขุ่นๆนะครับ นี่เป็นไงครับ เนื้อพระที่กระตอกเทาะออกมานี่ตรงนี้ครับผมเอากาวแปะไว้หน่อยนึง พระผมใช้แขวนบูชาเองครับไม่เป็นไรครับ แขวนแขวนพระพุทธคุณครับ นี่ นี่ครับ ด้านข้างแห้ง นะ ของปลอมจะเรียบ แบบคุกขาก็มีครับแต่ แต่ไม่เก่านะไม่เก่า ของแท้ต้องเก่า และมวลสารต้องมีนะ ครับ นี่ ตรงนี้ด้านในอะนะฮะ จะเห็นอ่ะแดงๆเม็ดแดงๆเล็กๆนะครับจะไม่ใหญ่นะครับเม็ดอ่า เศษผงพระทุ่งเศรษฐีเศษผงพระกำแพงนะครับ ที่บดบดสมเด็จท่านบด ผสมมากับมวลสาร ผงเกสรของหลวงพ่อนะของของพระสมเด็จนะครับ เศษผงทุ่งเกศสี เศษผงพระทุ่งเศรษฐี นี่ครับ ดูหน้าพระพักตร์ของหลวงพ่อครับ ฐาน จะเป็นฐาน ความสูงต่างระดับนะครับจะไม่เสมอเรียบกัน ของขององค์พระครับ ส่วนที่สูงที่สุดก็คือใบหน้าของของหลวงพ่อครับใบหน้าของหลวงพ่อครับสูงที่สุด ถ้ามองจากด้านข้างนะครับมองจากด้านข้างประมาณนี้ครับ ท่านจะเห็นใบหน้าหลวงพ่อสูงสูงที่สุด จะนูนขึ้นมาสูงที่สุดครับ อืมเป็นไงครับ จะเรียงไปตามลำดับเป็นมิติครับมองดูเป็นมิติ ท่านแกะองค์พระสมัยก่อน ท่านจินตนาการ ออกมาตามพระประธานที่อยู่ในโบสถ์วัดระฆังนะครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์ใหญ่พระประธานองค์ขุนศรีครับองค์ขุนศรี ครับ โอเคขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคถ้าใครคิดว่าคลิปของผมมีสาระก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะขอบพระคุณมากเลยครับ <laughs> ใจกล้องขยาย แป๊บนึงครับ ภาพสุดท้ายครับ ก็ซูมดูชัดๆครับ ให้ แฟน เอฟ ซี ได้ชมกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดตามเพิ่มในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ นี่ครับเป็นไงครับ พื้น พื้นผิวขององค์พระสมเด็จเม็ดขาวๆเย็นเม็ดขาวๆอยู่ ที่เป็นเม็ดมวลสารโผล่เหนือขึ้นมาจาก คราบคราบความเก่า มีเยอะครับไม่ใช่มีเม็ดเดียวเยอะเป็นยุกยุกยิกยิกนะครับเห็นไหมขาวๆเม็ดเล็กๆฝงผงฝอยๆ นะครับ เป็นด้านหลัง สวยไม่ต้องพูดถึง เพราะไม่มีคราบอะไร ปิดบังบดบัง มองเห็นเนื้อพระเนื้อพระเปิดมองพิจารณาง่ายครับ นี่ครับผมตัดสินใจไม่ได้ไม่ยากเลยครับที่จะควักเงินซื้อองค์นี้มาครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับขอบคุณมากครับ